เรื่องที่ประทับใจมากก็คือ หลังจากที่ไปเรียนที่ออสเตรเลียแล้วกลับมา แม่ให้ข้อคิดเอาไว้ ตอนเริ่มทำงาน โยมแม่บอกว่าลูกโตแล้วนะ ต่อแต่นี้จะต้องทำงานเลี้ยงชีพ จำอันที่หนึ่ง รายได้เท่าไหร่ไม่สำคัญ สำคัญมันเหลือเท่าไหร่ อ๋อ เตือนลูกชาย พอพร้อมหน้าพร้อมตากัน เขาจะคุยกัน คนนั้นได้รายได้ อย่างนั้น อย่างนี้ อย่างโน้นคุยกัน ลูก อย่าไปหลงเพ้อฝันกว่ารายได้ ที่สำคัญคือมันเหลือเท่าไหร่ ถ้ารายได้มากแล้วไม่เหลือ มันก็แค่นั้น ถ้าได้น้อยมันเหลือ ก็ยังใช้ได้ หลวงพ่อก็ เย้าโยมแม่ แม่ได้มากก็เหลือมาก ได้น้อยมันก็เหลือน้อยอ่ะ โยมแม่สวนกลับควาบเลยลูกเอ้ย ถ้าได้มากเหลือมาก ได้น้อยเหลือน้อย แล้วก็แม่ไม่สนับสนุนให้ไปเรียนหรอกถึงออสเตรเลียนะ ที่สำคัญคือได้มากแล้วมันเหลือน้อย หรือบางทีมันไม่เหลือ มันจะเป็นไปได้ยังไงแม่ ได้มากมันต้องเหลือมาก ไม่หรอกลูก ดูเวลาตักน้ำก็แล้วกัน ถ้าเอาฉลอมตักน้ำนะนะ เอาเข่งตักน้ำนะลูก ตอนเข่งอยู่ในน้ำนะ น้ำเต็มเข่งเต็มฉลอมแต่ยกขึ้นมาแล้วมันจะเหลือแค่ฉลอมนะลูกนะ ไประวังเอา นี่คือสิ่งที่แม่ให้มา แล้วมันก็เลยได้ใช้มาจนกระทั่ง ทุกวันนี้ละลูกเอ้ย แล้วหลวงพ่อก็ระมัดระวังตัว ตามที่แม่เตือน ก็อยากจะฝากไว้กับทุกๆคนแหละนะ รายได้ไม่สำคัญเท่ารายเหลือ